สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์ ผู้ที่เกิดราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีกันย์ครับดวงชะตาของท่านประจำเดือนตุลาคม ปี 2566 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันย์ในช่วงของเดือนตุลาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ Ace of Pentacles หรือว่าไพ่1เหรียญนั่นเอง สัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งโชคลาภอันดับหนึ่งของสำหรับของไพ่ยิปซี คนที่จะมีโชคมีลาภได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดคิดอย่างไม่คาดฝัน คนที่จะมีโชคมีลาภที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ต้องได้ไพ่ใบนี้เลยนะครับ ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกันย์ไพ่แห่งโชคลาภมาอยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็นจุด center นั้นก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านในช่วงของเดือนกันยายนนั้น ไม่ธรรมดาแล้วล่ะนะครับ ผู้ที่เกิดราศีกันย์ครับ คนที่ชอบซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ ตัวท่านเองนั้นจะได้เงินได้ทรัพย์จากสิ่งเหล่านี้นั่นเอง ตัวท่านเองนั้นจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาอย่างแน่นอนในช่วงของเดือนตุลาคมนั่นเองครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับสำหรับความหมายของไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญก็หมายความว่า ธุรกิจการค้าการขายของผู้ที่เกิดราศีกันย์ที่จะดีในช่วงของเดือนตุลาคมนะครับ ก็คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องประดับทั้งหลาย พวกเพชรพลอยเจวเวลรี่ พวกร้านทองต่างๆนะครับ รวมไปถึงเครื่องประดับทั้งของจริงของเลียนแบบต่างๆ นั้น ถือว่าจะดีมากๆเลยนะครับ และนอกจากนั้นไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้น จะได้ของขวัญของฝากเป็นของมีค่าของมีราคานั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 กันบ้างนี่คือไพ่ The World ว่าไพ่เทวดานั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่แห่งโชคลาภด้วยเช่นกัน โชคลาภจากการงาน โชคลาภจากการเงิน โชคลาภจากการเสี่ยงดวง แม้ว่าจะรองลงมาจากไพ่ Eight of Pentacles ก็ตามแต่ นั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่โชคลาภถึง 2 ใบด้วยกัน ฉะนั้นจึงถือได้ว่าเป็นโชคลาภคูณ 2 เลยทีเดียวนะครับ ผู้ที่เกิดราศีกันย์ในช่วงของเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับ ไพ่ The World นั้นก็หมายความว่าปัญหาและอุปสรรควิบากกรรมต่างๆ ของผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้นกำลังจะหมดสิ้นไปนั่นเอง ต่อไปนี้โชคลาภต่างๆ นั้นจะพุ่งเข้าหาตัวท่านอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ต่อไปนี้ชีวิตความเป็นอยู่ของท่านนั้นจะเริ่มดีขึ้นนั่นเอง และที่สำคัญก็คือว่าจิตใจของท่านที่เคยเครียดคิดมากวิตกกังวลในช่วงที่ผ่านมา พอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นจะเริ่มดีขึ้นนั่นเองนั่นก็หมายความว่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆนั้นได้มีทางออกทางแก้ไขที่ดีสำหรับชาวราศีกันแล้วนั่นเองนะครับ ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นยังตีความหมายได้ว่าหากผู้ที่เกิดราศีกันท่านใดเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายในช่วงที่ผ่านมาพอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆก็จะเริ่มดีขึ้นและอีกไม่นานร่างกายของท่านก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมนั่นเองนะครับส่วนบางทีบางท่านนี่นะครับผมที่เจอปัญหาเกี่ยวกับการเงินมีปัญหาเกี่ยวกับการงานทุกสิ่งทุกอย่างจะมีทางออกทางแก้ไขที่ดีนั่นเองนะครับไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นยังจะทำให้ชาวราศีกันได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงสมมติว่าตัวท่านเองนั้นทำงานอยู่ในหน่วยงานต่างๆผลงานของท่านนั้นจะออกมาดีเป็นที่ยอมรับเป็นที่ชื่นชมของผู้บริหารแล้วก็เพื่อนร่วมงานทุกคนนั่นเองนะครับเมื่อมีไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นจะเป็นคนที่มีความโดดเด่นในแผนกของท่านในองค์กรของท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับชาวราศีกันท่านใดที่อยู่ในวงการบันเทิงเช่นเป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักแสดงตัวท่านเองนั้นก็จะกลับมีชื่อเสียงแล้วก็กลายเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานพวกอีเวนต์การโชว์ตัวต่างๆคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตบอกได้เลยนะครับว่าจะมาดีมากๆจะแน่นเอียดมากๆในช่วงของเดือนตุลาคมนั่นเองครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่2นี่คือไพ่ King of Cup หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือถ้วยนั่นเองไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกันนั้นยังจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหัวหน้างานต่างๆนะครับดังนั้นการงานของท่านนั้นจะดีอย่างแน่นอนถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้บางทีบางท่านมีปัญหานี่นะครับก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาที่ดีกับตัวท่านนั่นเองนะครับและที่สำคัญก็คือว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้เนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีอยากช่วยเหลือจริงๆนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าช่วยเหลือท่านโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 นี่คือไพ่ The Magician นั่นเองไพ่ใบนี้ก็ตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของท่านนี่นะครับจะได้เริ่มต้นงานใหม่ได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะผู้ที่เกิดราศีกันที่ได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดแล้วก็มีปฏิภาณไหวพริบดีนั่นเองผู้ที่เกิดราศีกันจริงๆแล้วหลายๆท่านนี่นะครับเรียนจบมาด้านหนึ่งแต่ว่าได้ไปทำงานอีกด้านหนึ่งคือไม่ตรงกับสาขาที่ท่านได้เรียนมาแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าผู้ที่เกิดราศีกันนั้นเป็นคนที่เรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอาชีพการงานนั้นผู้ที่เกิดราศีกันสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกอย่างเลยจริงๆนะครับอีกกรณีหนึ่งก็หมายความว่าไพ่ The Magician นั้นบางทีผู้ที่เกิดราศีกันนั้นจะมีความสามารถพิเศษหรือว่ามีพรสวรรค์พิเศษด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้เอาความสามารถพิเศษหรือว่าพรสวรรค์พิเศษตรงนี้แหละไปประกอบเป็นอาชีพแล้วจะทำให้ตัวท่านเองนั้นมีฐานะที่มั่นคงมากๆนั่นเองนะครับ ไพ่ The Magician นี่นะครับผมถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นดูรูปตามหน้าไพ่ท่านจะเห็นว่าบนศีรษะของผู้ชายคนนี้มีเครื่องหมายเลข 8 แนวนอนนี่คือเครื่องหมาย Infinity นั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่ sense แรงลางสังหรณ์แม่นเป็นคนที่ฝันแม่นนั่นเองนะครับมือด้านขวานั้นถือคทาปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ขึ้นไปบนฟ้าอีกปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ลงมาบนดินตัวท่านเองนั้นจะเป็นตัวกลางระหว่างเบื้องบนลงมายังโลกมนุษย์นั่นเองนะครับดังนั้นผู้ที่เกิดราศีกันย์ถ้าจะมีโชคมีลาภนี่นะครับมักจะมาจากความฝันคือฝันเห็นเลขตัวนั้นฝันถึงเลขตัวนี้นั่นเองนะครับสิ่งที่ท่านได้มานั้นก็อาจจะได้มาจากไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาก็คือได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานั่นเองจะให้โชคให้ลาภกับท่านนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีกันย์ครับอีกกรณีหนึ่งนะครับไพ่ The Magician ไพ่ใบนี้นั้นข้อเสียก็คือว่าผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้นจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนั่นเองนะครับวิตกกังวลต่างๆนานาขอให้ตัวท่านเองนั้นพยายามปล่อยวางนะครับแล้วตัวท่านเองนั้นจะมีความสุขพยายามอยู่กับปัจจุบันแล้วท่านจะมีความสุขนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่เก้าถ้วยไพ่เก้าถ้วยนั้นถ้าหากว่าเป็นอาชีพการงานที่จะดีสำหรับชาวราศีกันย์ในช่วงของเดือนตุลาคมก็คืออาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับของกินคือขายของกินนี่ดีอย่างแน่นอนเช่นบางท่านนั้นเปิดร้านอาหารร้านอาหารตามสั่งร้านก๋วยเตี๋ยวจะขายดีนะครับหรือว่าบางท่านนี่นะฮะที่มีร้านขายของชำมีร้านโชห่งโชห่วยมีซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับที่ขายข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆถ้าเป็นสินค้าประเภทนี้ก็จะขายดีมากๆนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีกันย์ครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบนั่นเองนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการงานของท่านในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นก็ค่อนข้างยุ่งเอาการเหมือนกันนะครับและที่สำคัญก็คือการงานของท่านบางทีมันไม่ค่อยราบรื่นนั่นเองจะเจอปัญหาและอุปสรรคพอสมควรแต่อยากจะบอกไปถึงผู้ที่เกิดราศีกันย์ว่าอย่าเพิ่งไปท้ออย่าเพิ่งไปถอยสู้ต่อไปชัยชนะจะเป็นของท่านอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้นดวงชะตาของท่านในช่วงของเดือนตุลาคมมีโอกาสที่จะเดินทางไกลมีโอกาสที่จะเดินทางบ่อยด้วยนะครับบางทีบางท่านเดินทางไปต่างจังหวัดบางทีบางท่านนั้นเดินทางไกลถึงขนาดที่ว่าไปต่างประเทศเลยก็ได้เพื่อไปศึกษาต่อเพื่อไปทำงานเพื่อไปท่องเที่ยวอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าเป็นดวงการงานของชาวราศีกันย์ที่จะดีในช่วงของเดือนตุลาคมก็คือดวงการงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทั้งหลายนั้นจะดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางน้ำการขนส่งทางอากาศการขนส่งทางบกทางรถอะไรต่างๆพวกนี้ถือว่าจะดีมากๆนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบยังตีความหมายได้ว่า ตัวท่านเองนั้นจะได้รถนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีกันย์ท่านใดที่วางแผนที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนรถใหม่ต้องการอยากจะซื้อรถคันใหม่นี่นะครับตัวท่านเองนั้นจะได้รถคันใหม่อย่างแน่นอนไม่ว่าบางท่านนั้นอาจจะมีการขอสินเชื่อรถจริงอยู่นะครับในช่วงนี้ทางสถาบันการเงินต่างๆนั้นค่อนข้างที่จะเข้มงวดมีกฎระเบียบเพิ่มขึ้นอีกเยอะในการที่จะปล่อยสินเชื่อแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นผู้ที่เกิดราศีกันย์แล้วก็ตัวท่านเองนั้นจะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอนในช่วงของเดือนตุลาคมฉะนั้นตัวท่านเองนั้นจะได้รถคันใหม่อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบนั้นยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีกันย์ตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ทำงานใหม่ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติหรือไม่บางทีบางท่านนั้นอาจจะเดินทางไปต่างประเทศตามที่ผมบอกอย่างนี้ก็ได้คือการงานของท่านมีส่วนที่จะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษานั่นเองนะครับ ขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 กันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญนั่นเองไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าบุตรบริวารของท่านดีนะครับเก่งมีความสามารถขยันขันแข็งเอาการเอางานและที่สำคัญก็คือลูกน้องทีมงานของท่านนั้นจะแบ่งเวลาแบ่งหน้าที่ได้ถูกต้องนั่นเองนะครับก็จะทำให้การทำงานของท่านนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนื่องจากว่ามีลูกน้องเก่งนั่นเองนะครับไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญนั้นยังตีความหมายได้ว่าหากตัวท่านเองนั้นจะรับพนักงานคนใหม่นะครับหรือว่าจะมีทีมงานคนใหม่เข้ามาช่วยในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นก็ถือว่าตัวท่านเองนั้นได้คัดเลือกลูกน้องที่เก่งจริงๆนั่นเองนะครับแต่ว่าข้อเสียของพนักงานของท่านนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่เก่งก็จริงแต่ว่าตัวเขาเองนั้นอาจจะไม่ผูกพันกับองค์กรหรือว่าไม่ผูกพันกับตัวท่านมากสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับเขาจะทำงานตามหน้าที่และเขาจะทำงานตามอัตราค่าจ้างนั่นเองนะครับคือจ้างเท่าไหร่ก็คือทำเท่านั้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าวันหนึ่งวันใดเขาไปทราบข่าวว่ามีใครที่จะให้อัตราค่าจ้างที่สูงกว่าเขาเขาก็จะไปทันทีนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งของญาติผู้ใหญ่ด้วยนะครับก็คืออยู่ในตำแหน่งที่ 6 กับตำแหน่งที่ 3 2 ตำแหน่งนี่เป็นตำแหน่งของญาติผู้ใหญ่นั่นเองให้ระวังนะครับว่าจะเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยขึ้นกับญาติผู้ใหญ่กับญาติพี่น้องของท่านส่วนตัวท่านเองนี่ก็ไม่ควรประมาทนั่นเองถ้าหากว่าเดินทางไกลขับรถขับราไปไหนมาไหนก็ตามแต่แม้กระทั่งการเดินการเหินต่างๆนั้นตัวท่านเองก็ต้องระมัดระวังมีสติอยู่กับตัวนั่นเองนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงอุบัติเหตุอุบัติภัยตั้งแต่อุบัติเหตุเล็กน้อยหกล้มตกบันไดเข่าถลอกไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆร่างกายฉีกขาดได้นั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้นะฮะอยากให้ผู้ที่เกิดราศีกันนั้นได้มีโอกาสไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนมีโอกาสทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพนะครับเพื่อที่จะมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆแต่ว่าเมื่อมีการทำบุญแล้วนี่ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาได้ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเรานะครับ ถือว่าเป็นการทำบุญสะเดาะเคราะห์และอีกมุมหนึ่งก็คือถือว่าเป็นการทำบุญเพื่อรับโชคใหญ่ก็แล้วกันนะครับผู้ที่เกิดราศีกันครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตามที่ผมบอกนะครับว่าไพ่การเงินที่อยู่ในตำแหน่งที่1นี้นะครับนี่คือไพ่1เหรียญเป็นไพ่แห่งโชคลาภนั่นเองนะฮะตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดคิดอย่างไม่คาดฝันนั่นเองโชคลาภจากการเสี่ยงดวงตัวท่านเองนั้นจะมีโชคใหญ่เข้ามาแล้วล่ะนะครับผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงของเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับมาดูซิว่าโชคลาภก้อนนี้จะเป็นเงินเป็นทรัพย์ก้อนใหญ่ขนาดไหนให้มาดูไพ่เงินใบถัดไปนะครับก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่3นี่คือไพ่10เหรียญนั่นเองไพ่10เหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆเลยนะครับผู้ที่เกิดราศีกันครับนี่คือไพ่มหาเศรษฐีนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะได้เงินได้ทรัพย์ตั้งแต่หลักแสนหลักล้านหรือว่าได้หลายล้านนั่นเองนะครับถ้าพูดอย่างนี้ก็คือว่าดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นเงินล้านจะเข้าท่านอย่างแน่นอนนะครับบางทีบางท่านนี่นะครับผมจะได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาเป็นหลัก10ล้านนั่นเองนะครับหรือว่าหลายสิบล้านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่10เหรียญนั้นยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีกันนั้นจะมีโชคมีลาภทางการงานด้วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งการงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายการซื้อขายที่ดินนะครับซื้อมาขายไปหรือว่าบางทีบางท่านที่ทำโครงการบ้านจัดสรรเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยอาคารพาณิชย์อะไรต่างๆพวกนี้พวกคอนโดต่างๆนั้นก็บอกได้เลยนะครับว่าเงินจะเข้ามากๆเลยทีเดียวนะครับการค้าการขายสิ่งเหล่านี้ของท่านนั้นจะดีจริงๆบางท่านทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการรับฝากขายบ้านมือสองอันนี้ก็จะดีจะมีลูกค้ามาอุดหนุนเยอะขึ้นนะครับคนที่เป็นฝ่ายขายคนที่เป็นเซลล์เป็นนายหน้าเป็นตัวแทนเกี่ยวกับขายที่ขายทางต่างๆนั้นตัวท่านก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นได้เงินก้อนใหญ่มากๆเลยนะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าหากว่าตัวท่านเองนั้นติดประกาศขายที่ขายทางติดประกาศมานานแล้วแต่ว่าขายไม่ได้สักทีพอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นจะมีคนติดต่อเข้ามาแล้วก็จะตกลงซื้อขายกันได้เตรียมรับเงินเป็นล้านเลยทีเดียวนะครับผู้ที่เกิดราศีกันครับไม่รวยคราวนี้ก็ไม่รู้ว่าจะรวยคราวไหนแล้วล่ะนะครับผู้ที่เกิดราศีกันมีทั้งโชคก้อนใหญ่มีทั้งเงินก้อนใหญ่รออยู่นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญนั้นก็หมายความว่านอกจากเทพเทวดาจะให้โชคกับท่านแล้วบางทีบุตรบริวารของท่านนี่แหละจะนำโชคมาให้ถามว่าตัวท่านเองนั้นเดินผ่านแผงลอตเตอรี่กับลูกๆหลานๆก็ให้ลูกๆหลานๆนั่นแหละนะครับเป็นคนที่หยิบให้เลือกให้หรือว่าสุ่มเลือกให้นั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราจะไปคุยถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวท่านมีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่เก้าถ้วยนั่นเองนะครับไพ่เก้าถ้วยนี่ถ้าว่าเป็นคุณผู้ชายชาวราศีกันแล้วก็ถือว่าตัวท่านเองนั้นเจ้าชู้พอสมควรนะครับผู้ชายชาวราศีกันที่มีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะมีรักซ้อนรักสามเศร้าอะไรประมาณนั้นมีกิ๊กมีกั๊กมีบ้านเล็กบ้านน้อยซุกซ่อนเอาไว้นะครับไพ่ใบนี้ถ้าว่าเป็นคุณผู้หญิงชาวราศีกันก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักใหม่อีกครั้งโดยเฉพาะยิ่งคุณผู้หญิงชาวราศีกันที่เป็นโสดเป็นม่ายเลิกกับคู่เลิกกับแฟนมาแล้วในลักษณะแบบนี้จะได้เริ่มต้นความรักจะได้เริ่มต้นครอบครัวใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองเพียงแต่ว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของท่านคนใหม่นี้บางทีอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่เก้าถ้วยนี้ยังตีความหมายได้ว่าคู่รักของผู้ที่เกิดราศีกันที่เป็นคนรักเพศเดียวกันนะครับคือหญิงคบหญิงชายคบชายก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านของรักซ้อนเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองยังมีไพ่ใบนี้ครับนี่คือไพ่10ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่4ถือว่าเป็นไพ่ความรักที่ดีมากๆเลยนะครับไพ่ใบนี้ ไพ่10ถ้วยนั้นก็หมายความว่าความรักของท่านจะสมหวังหากว่าตัวท่านเองนั้นคบมาสักระยะหนึ่งแล้วจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันในช่วงของเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับส่วนคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่สักทีนั่นเองนะครับผมถ้ามีไพ่ใบนี้และมีโอกาสที่จะสานต่อมีโอกาสที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์ในอนาคตนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ความรักที่มั่นคงเป็นไพ่ความรักที่ดีจะได้อยู่ด้วยกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนั่นเองนะครับนู่นแหละนะฮะจนกว่าใครคนใดคนหนึ่งจะจากกันไปด้วยวัยอันควรนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่2ใบนะฮะนี่คือไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบแล้วก็ไพ่ King of Cup หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือถ้วยนั้นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นบางทีอาจจะได้เจอคู่เจอแฟนเป็นชาวต่างชาติตั้งแต่คนไทยเชื้อสายจีนหรือว่าจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเลยก็ได้บางทีบางท่านนี่นะครับผมเมื่อตัดสินใจแต่งงานกันแล้วอาจจะได้ไปอยู่ต่างประเทศก็ได้นั่นเองนะครับคล้ายๆกับไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานะครับไพ่ใบนี้ก็ตีความหมายได้ว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่นั่นเองนะครับและไพ่ใบนี้ก็ด้วยเช่นกันนะฮะว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีกันเมื่อตัดสินใจแต่งงานกันแล้วมีโอกาสที่จะได้ย้ายไปอยู่ในประเทศที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเราผู้คนวัตถุต่างๆนั้นเจริญและก็พัฒนามากกว่าเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าผู้ที่เกิดราศีกันให้ระมัดระวังไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มถ้าเป็นเรื่องของความรักนั้นก็ให้ระวังว่าจะมีเรื่องบาดหมางใจกันมีโอกาสที่จะเลิกราหย่าร้างกันได้นั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าจะมีการเลิกราหย่าร้างกันก็อาจจะเป็นเพราะไพ่ใบนี้ก็ได้นะครับนี่คือไพ่เก้าถ้วยตามที่ผมได้พูดไปเมื่อครู่นี้ว่าเป็นไพ่รักซ้อนนั่นเองให้ระวังนะครับว่าคู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นจะจับได้แล้วจะเกิดปัญหาขึ้นมาภายในครอบครัวของท่านความรักของท่านนั้นอาจจะต้องมีการเลิกรากันได้นั่นเองทางที่ดีแล้วถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นไม่อยากเจอปัญหาไม่อยากมีปัญหา มีครอบครัวอยู่แล้วควรที่จะรักครอบครัวของท่านรักคนรักของท่านให้มากๆนะครับผู้ที่เกิดราศีกันย์ครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันย์ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2566 ครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีกันย์ทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ